โอ้ยเนาะ มื้อนี้มื้อวันหยุด จักสิไปหาเล่นไสดี โอ้ย เซ็งๆเว้ยมื้อนี้ นั่งแล้วก็เบื่อก็เซ็ง
พี่วุฒิ ไปด้วยกันไหมจ๊ะ
ไปไสล่ะ
หาหน่อไม้สิ
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
นู่น หลังแคมป์ของเราไงจ๊ะ
เอ้าเพิ่นบ่หวงบ่
ไม่ห่วงจ้าหนูถามเขามาแล้วเมื่อวานไปด้วยกันไหม
เออถ้าซั่นไปไปซั่นเดี๋ยวถามแป๊บนึงเด้อ
จ้าไปค่ะ พี่วตามมานะจ๊ะ
โอ้ยมาหาหน่อไม้จังไดหน่อไม้ก็บ่มี
หน่อไม้ ไม่มีเลยเนาะหน่อไม้อ่ะ
หายากจังเลย
เออมันไปไหนหมดไม่รู้ อืม โอ้ยรู้สึกปวดท้องอีกแล้วอ่ะ
แล้วเหรอ
อืม สงสัยจะอาหารเป็นพิษอ่ะ
อ้าวแย่เลย
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
จ้า
อืมไปไปฟ้าวไปเดี๋ยวมันสิไหลเด้
เนาะ อืม
พี่วูดเอาจอบมาทำไมอะจ๊ะ
เอา ต่อมาขุดหน่อไม้ตัวเนาะ
เขาใช้เสียมไม่ใช่เหรอ
กะนี่ละเสียมอุ้ย
เฮ้ย
อ่ามึงกลัวมาผิดตัวน่ะเนาะ
นี่ไงหน่อไม้ พี่วูด มาช่วยแทงช่วยงัดหน่อยแล้ว พี่วูด ช่วยงัดหน่อยจ้า พี่วูด ช่วยงัดหน่อยจ้า ช่วยแทงหน่อย ช่วยแทงหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไอ้สิซอยแท่งซอยงัดให้
พี่วูดไปแทงกันอีกไหมจ๊ะ
แท่งอีหยังอีก
หน่อไม้ไงจ๊ะ
อะไรเธอไม่ชวนผัวฉันไปบ่อยจังเลยไปแทงเนี่ย ฮะ เธอชอบผัวฉันเหรอ
ไม่ชอบได้ไงอะจ๊ะผัวพี่อะทั้งงัดทั้งแทงเลยนะ
ฮะ วุฒมานี่เลย
โอ้ยโอ้ยเบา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 
โอ้
โอ้ย เอ้า